วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนั้นตกปลาได้นะครับ ตกปลาได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ นะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ ดุกนะครับ ตัดสินใจปล่อยดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้นะครับ จะรอดคนอื่นหรือเปล่า เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวค่อยมาตกใหม่นะครับ ปล่อยเข้าไปก่อนวันนี้ ถ้าคราวหน้าไม่รอดแน่ครับ โอเค แล้วก็ปล่อยดีกว่านะครับ นะครับ ปล่อยแล้ว เป็นแผลด้วยครับ อ่ะ ปล่อยไป รอดไปครับ ตัวนี้ <laughs> ปล่อยไปแล้วนะครับ รอดไป รอดไป นี่ครับ เป็นหมายที่ผมตกนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนั้นตกปลาได้นะครับ ตกปลาได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาปลานะครับ มาปล่อยนะครับ พอดีว่ามัน ไอ้ที่ทำกินอ่ะ มันคือว่ามันตายครับ ตายไปตัวหนึ่ง แล้วก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ไม่มี ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะครับ ย่างก็ขี้เกียจย่างแล้วนะครับ น่าจะปล่อยดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันดีกว่านะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขังไว้ 2 วันนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรกินนะครับ จะปล่อยดีกว่านะครับ เพราะว่ากับข้าวก็ซื้อทุกวันนะครับ ทำกินมันก็ลำบากนะครับ ก็ปล่อยดีกว่า แต่ก็เสียดายนะครับ <laughs> เอา ก็ปล่อยก็ปล่อยครับ <sighs> นี่ครับ ปลาดุกนะครับ ตัดสินใจปล่อยดีกว่านะครับก็ไม่รู้นะครับจะรอดคนอื่นหรือเปล่าไอตัวที่ตายครับผมทำกินแต่มันเนื้อมันไม่อร่อยครับก็เลย คิดจะเอาตัวนี้ย่างก็ ยังไงอยู่นะครับมันก็ ไอ อุปกรณ์หรือว่าอะไรเราก็ต้องก่อไฟย่างนะครับก่อไฟ ทำปลาย่าง มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ผมก็ตัดสินใจจะปล่อยดีกว่านะครับ ก็ขังมา2 วันนะครับ เดี๋ยวถ้า หิวค่อยมาตกใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่า ตัวนี้จะรอดไปหรือเปล่านะครับเพราะว่ามี นักตกเบ็ดหลายคนนะครับที่มาตกนะครับ ก็ จะปล่อยดีกว่านะครับ ไม่เก็บไว้ นะครับ เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำกินครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำกิน จะขายก็ มีอยู่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวค่อยมาตกใหม่นะครับปล่อยเข้าไปก่อนวันนี้ ถ้าคราวหน้าไม่รอดแน่ครับ โอเคแล้วก็ปล่อยดีกว่านะครับ นะครับ ปล่อยแล้ว เป็นแผลด้วยครับอ่ะปล่อยไป นะ ปล่อยไปละ <sighs> ไปไหนแล้วไม่รู้ครับนู่นมั้ง ไปนะ รอดไปนะวันนี้ โอกาสหน้าไม่รอดแน่ โอเคครับก็ ไม่มีอะไรมากครับปล่อยไปแล้วนะครับ ดีกว่าขังเขาไว้เฉยให้เขาตายไปเฉยนะครับก็ปล่อยดีกว่า จะให้คนอื่นก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ เราตกได้เราก็ปล่อยได้นะครับ ไปแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนละ นู่นบ้างนู่น มีฟองน้ำขึ้นอยู่ที่นู่นครับ รอดไปครับตัวนี้ <laughs> ปล่อยไปแล้ว นะครับ รอดไปรอดไป นี่ครับเป็นหมายที่ผมตกนะครับ ตัวเบลเลอร์นะครับปลาดุก ปล่อยไปเลย อย่างเนื้อมันไม่อร่อยด้วยครับ เนื้อมันยุ่ยๆยังไงไม่รู้ครับ นี่ของที่ผมตกนะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าก็จะมาตกใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ตกได้ที่นี่ก็มาปล่อยที่นี่ครับ <laughs> ปล่อยไปแล้วนะครับ ตายไปตัวหนึ่งครับ ตาย ตัวที่ตายผมทำกินมันไม่อร่อย ผมก็เลยไม่อยากจะเอาไว้นะครับ เนื้อมันไม่แน่นไม่อะไรเลยครับ มันยุ่ยๆ ยังไงไม่รู้ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า พอจะย่างก็ต้องก่อไฟก่ออะไร โอ้ มันลำบาก ก็เลยไม่เอาดีกว่า ปล่อยดีกว่า โอเค แค่นี้แล้วครับ โอเค ไปแล้วครับ